โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟสามร้อยสี่หลังจากไม่ได้พบกันนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ไอ ดี นะ นานๆที่จะได้มารีวิวนะครับ ก็นานจริงๆ ตอนนี้นะ ไอ ดี ผมนะครับ พลังแตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านอ่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน จริงๆอ่ะทำได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ tank top แต่ว่า tank top ตอนนี้มันไม่ได้เล่น เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะพลังเด้งขึ้นมาแน่นอน ถ้าใส่ tank top นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวกันดีกว่านะ อ่ะก่อนที่จะไปดูตัวนะ ตอนนี้ผมทำนี่ แสดงเห็นปะ นี่พลัง เก้าสิบเก้า เท่าไหร่วะ เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่อย่างสวยอะกักไว้ตั้งนาน กักไว้ตั้งแต่ร้อยล้านอะนะครับ แล้วก็อันนี้อุบะ เจ อาร์ นะครับ ก็คือตัวรองผมก็พลัง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็จะมารีวิว ไอ ดี รองนะว่าไอตัวอุบะ เจ อาร์ เนี่ยมีตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็น ไอ ดี หลักก่อนแล้วกันนะ เอ่อ พลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ อ่ะ แน่นอน อ่า ช็อตที่หนึ่งนะ ต้องเป็นซอมบี้แมนตัวที่เพิ่งเข้าล่าสุดนะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ ยี่สิบสองล้านแปดแสน ใช่ไหม เออ ใช่นะครับ ของที่ใส่นะ อ่ะ อาวุธก็สามดาวปกติ อันนี้หกดาวปกตินะครับ เอ่อ ของที่ใส่แน่นอนต้องเป็นเซตพลังไฟอยู่แล้ว เซตพลังไฟเป็น Attack เอ่อ โจมตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นมี speed ด้วยนะ มี speed บวกสิบ ที่อยู่แถวแรกจริงๆมันต้องออกแถวสาม แต่ว่าผมได้ไออันแถวสามเนี่ย แล้วก็ย้ายมาที่แถวแรก ได้เป็นชิ้นแรกๆมั้งตอนนั้นก็เลยย้ายมาที่แถวแรก ถ้าเกิดเราย้ายมาที่แถวแรกอย่างเงี้ย มันใช้แค่สามดาวม่วงเอง นอกปะใช้แค่สามดาวม่วง คือไปทำแผ่นอื่นให้มันได้ speed บวกสิบ แล้วก็ย้ายมาที่เอ่อชิ้นนี้ ใช้แค่สามดาวม่วง ถ้าเกิดเราไปอยู่แถวเนี้ย แถวที่เท่าไหร่วะสามสี่ห้า แถวที่ห้าเนี่ยต้องใช้ตั้งเท่าไหร่ห้าดาวม่วงปะ ซึ่งมันใช้ดาวม่วงเยอะมาก มันก็จะไม่ไหว ผมก็เลยใช้เป็นวิธีนี้เอานะครับ แล้วจริงๆอ่ะไอ้ speed บวกสิบผมมีหลายอันนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู มันดูยังไงอ่ะ ดูยังไงว่า speed บวกสิบ อ่ะนี่ รองเท้าใช่ไหม รองเท้า ปึ๊บ นี่เห็นไหม รองเท้าชิ้นนี้ก็มี speed บวกสิบนะครับ มีอีกป่ะ นี่ชิ้นนี้ก็มี speed บวกสิบนะ เนี่ย เนี่ย speed บวกสิบอยู่แถวสามนะครับ มีอีกป่ะ คือมียังไม่เคยเห็นใครมี speed บวกยี่สิบ ใครเห็นช่วยแบบ เอ้ย ใครมีช่วยแบบบอกหน่อย ผมอยากเห็นเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ชิ้นนี้ก็มี speed บวกสิบนะ กี่ชิ้นละ สามชิ้น แล้วก็ชิ้นที่ใส่อยู่ก็คือชิ้นที่สี่นะครับ อ่า ก็มี speed บวกสิบสี่ชิ้น แต่ไม่เคยได้ยี่สิบเลย อยากได้ยี่สิบ สามสิบบ้างมันเป็นยังไง ไม่รู้มีอยู่จริงหรือเปล่า มีอยู่จริงใช่ไหมนะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้ speed นะ ของตัวซอมบี้แมนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม จริงๆคนที่ไวกว่าผมเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนนะนับนับได้เลยมี เนี่ยคนมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะไม่เกิน สี่ห้า คนอ่ะนะครับที่ที่จะไวกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับอืม นะก็ถือว่าไวเต็มที่ที่สุดเท่าที่มีปัญญาทำได้แล้วนะครับเพราะว่าเอ่อ ตัว ที่เขาจะสุดท้ายแล้วมันจะวัดกันตรงนี้ครับคืออย่างอันเนี้ย มันก็ยี่สิบสี่กันหมดละเลเวลยี่สิบสี่กันหมดละ แต่ว่ามันจะวัดกันที่กลยุทธ์ นี่ ของผมเนี่ยเป็นบวกสามบวกสามบวกสี่บวกสามอยู่เลยก็คือบวกสามทั้งหมดนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะขึ้นบวกสี่ได้แล้วแหละนี่เห็นไหม มีของมีของอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีอันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่มี เนี่ย ขึ้นบวกสี่ได้หมดแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ผมช่วงนี้กำลังหาแผ่นม่วงอยู่เพื่อจะทำบวกสี่นะครับซึ่งถ้าเกิดบวกสี่ก็จะได้มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออใช่ไหมจากเจ็ดจากเจ็ดเป็นแปดเงี้ยก็จะไวขึ้นแต่ก็อันนี้ก็เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ อ่ะชิ้นอื่น อันนี้ก็จะเป็นแน่นอนครับ speed สามแถวอันนี้สามคิกับ สอง attack อันนี้ก็เป็น damage rate นะก็เป็นอัตรา damage แล้วก็ damage ฟรีนะเออผมลืมปรับเป็นภาษาไทยช่างมันนะครับทุกคนอ่านออกผมรู้เออ นี่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม โจมตีอยู่ที่เอ่อเท่าไหร่สองล้าน แล้วก็เป็น passive สอง passive สองบวกหนึ่งผมจะชอบพูดอย่างนี้ก็คือเป็น passive สองที่บวก speed ไปอีกหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับเพื่อความ speed ที่ไวที่สุดสูงที่สุดโอเคซอมบี้แมนเนาะแผ่นส่วนแผ่น แผ่นผมก็ใส่เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นเอ แทงทะลุเออภาษาไทยก็คือแทงทะลุ ใส่มีอะไรก็ใส่ไปนะครับส่วนใหญ่จะใส่เป็นแทงทะลุจริงๆอ่ะทุกคนแทงทะลุมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกแต่ว่าพลังมันได้พลังเยอะผมจะบอกให้ถ้าเกิดเราใส่คมดาบอ่ะมันจะได้พลังน้อยแต่ว่าถ้าเกิดใส่แทงทะลุอ่ะมันจะเป็นตัวที่ได้พลังเยอะมันจะทำให้ทีมเราเท่ผมไม่เน้นเก่ง เน้นพลังเยอะไว้ก่อนนะครับเพราะสู้ใครก็ไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าเอาพลังเยอะไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคต่อไปนะครับก็เป็นเมลสกาด เมลสกาดพลังอยู่ประมาณยี่สิบหกล้านเก้าแสน ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนั่นแหละเป็น part สองบวกหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสองบวกหนึ่งที่ตัว เอช พี เพราะว่ามันเน้น เอช พี ใช่ป่ะ ตอนนี้ของที่ใส่ก็อันนี้ปกติของผมอ่ะจะไม่เปิด ไม่เปิดอาวุธสามเอ้ยไม่เปิดอาวุธสี่ดาวเลยสักตัวเพราะว่ามันแพงนะครับมันแพงเกินไม่มีตังค์เอาแค่สามดาวให้พอแบบมีเอฟเฟกต์ทำห้าดาวม่วงได้ก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็ปกติส่วนอันนี้ก็จะใส่เป็นเซตจักรกลนะครับเซตจักรกล ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีชิ้นนี้มีอัตราดูดเลือดนะมีชิ้นนี้มี เอ่ออัตรารักษาแล้วก็มี low speed damage ไอเนี่ยถ้าเกิด speed เราต่ำกว่าแล้วโดนโดนตัวที่โจมตีแล้ว speed เราต่ำกว่าก็จะ เอ่อป้องกันเอ่ออัตรา damage ลดอัตราลด damage เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นนี้ก็มี speed บวกสิบเหมือนกันเหรอเนี่ยเออโอเค นะ ประมาณนี้เลือดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ส่วนแผ่นก็คือใส่เป็น เอช พี โบนัส สาม แผ่นนะ อันนี้ผมก็จะสลับสลับบางทีผมก็จะเล่นเป็นเลือดล้วน บางทีผมก็จะเล่นเป็นใส่ความเร็วบ้างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ อันนี้ก็เป็น เอช พี เป็น block rate เป็น cri อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอัตรา damage แล้วก็โบนัส damage เอ้ยอัตราลด damage โบนัส แล้วก็อัตราลดอัตรา damage แล้วก็มีอันนี้ด้วยออฟพิเศษนะครับ ก็คือออฟ critical นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเมลสกาดนะครับ ตัวต่อไปก็คือเป็นราชาทะเลลึกเป็น part สองบวกหนึ่งเหมือนกัน เออสองบวกหนึ่งก็คือแต่บวกหนึ่งที่เป็นโจมตีนะครับ คือคนอื่นชาวบ้านชาวเมืองเขาจะเป็นแบบเลเวลสอง สอง สอง สองกันหมด คือเขาเม็ดเม็ดเอหินฮีโร่หินปีศาจมันเยอะไง แต่เราแบบงบน้อยใช้สอยอย่างจำกัดนะครับ ก็บวกไปแค่เอาที่จำเป็นนะ ชุดที่ใส่ก็จะเป็นอันนี้ก็ปกติอยู่ละเหมือนกันทุกตัวนะครับ ชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดจักรกลเหมือนกัน จักรกลที่เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลย เพราะว่าเราอยากให้มัน เอ่อระเบิดเขาเรียกอะไรนะไอ้กัดก่อนอะกัดแรงๆ แล้วก็แบบระเบิดระเบิดแรงๆ แล้วก็เลยเน้นเน้นเป็นโจมตีไม่ได้เน้นเป็น critical อะไรนะครับเอ่ออันนี้ก็มีมี arena damage เอ่อบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ใน arena ก็ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็มีอันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอกไอ้ low เอช พี เนี่ย เออมันถ้าเกิดสมมุติว่าตายใช่ไหมมันเลือดเขาบอกว่าเลือดลดเหลือน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะระเบิด damage ตามเลือด แต่ว่าเราใส่ตัวที่มันโจมตีเลือดมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ระเบิดอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อถ้าเกิดว่าตีตัวที่ไวกว่าก็จะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยถ้าเกิดเราไวเรา เป็นตัวที่ไวแล้วตีตัวที่ความเร็วช้ากว่าเราก็จะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นโจมตีหมดเลย โจมตีอยู่ที่สองล้านแปด สองล้านแปด สองล้านเก้าประมาณนี้นะครับ ส่วนแผ่นก็คือเป็นใส่ใส่สอง speed ใส่สอง attack เออสอง speed สอง attack นะ แล้วก็เป็นสาม cri หนึ่ง attack แล้วก็ผลต้านทาน อันนี้ก็เป็นโบนัส damage ก็จะทำให้แบบระเบิดแรงขึ้นเวลามันระเบิดเวลากัดกร่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็นี้ก็เหมาะกับตัวราชาทะเลลึกอยู่แล้ว เพราะว่าตีเดี่ยวก็จะได้ยิ่งเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้ราชาทะเลลึก ต่อไปนะ ต่อไปก็คือ อันนี้อัศวินจักรกลเป็น part สอง part สองบวกหนึ่งเหมือนกัน ก็คือใส่อีกหนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดฮีโร่ที่เลือด เพราะว่าเราเล่นเป็นสาย เอช พี เป็นหลักนะครับสำหรับตัวอัศวินจักรกลแรกๆที่มันเข้ามาเนี่ยเราเล่นเป็นสายโจมตีใช่ไหมแต่ หลังๆมาเราเริ่มรู้สึกไม่ work แล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสาย เอช พี แล้วหลังจากนั้นอ่ะคือทุกคนในเซิร์ฟ ก็เล่นเป็นสาย เอช พี กันหมดนะ เริ่มแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเทรน แรกๆเราก็ใส่โจมตีแล้วเข้าใจว่าแบบมันต้องโจมตีหลังๆทุกคนเล่นเป็น เอช พี กันหมดผมก็ตามกันไปนะครับ อืม ตามเล่นกับเขาไปด้วยนะ อ่า ชุดที่ใส่อันนี้เป็น เอ่อ เป็นปกติอยู่แล้ว ชุดที่ใส่ก็จะเป็นพลังไฟนะครับ เพราะว่าเราต้องการความไวนิดนึง คือไวนิดนึงในที่นี้มันจะได้ออกไปลด เอ่อ ออก ulti เพราะมัน ulti ไม่ใช้ลูกไฟอยู่แล้ว มันจะได้ลด damage ลดโจมตีฝ่ายตรงข้าม เอ้ย ลด ulti ฝ่ายตรงข้ามไปด้วยนะครับ ก็เลยต้องใช้ความไวนิดนึงนะ ตอนนี้เลือดอยู่ที่ สิบเก้าล้านสี่แสน แต่เป็นเซตพลังไฟนะครับ ก็ไม่มีอะไร เซตพลังไฟปกตินะ ชุดอันนี้ เอ้ย การ์ด buff มีอะไรก็ใส่ไปก็เป็น สอง speed สาม เอช พี นะครับ สอง cri สองเลือด แล้วก็เป็น เอ่อ ลด damage เป็นลดอัตรา damage แล้วก็ลด damage โบนัสนะครับ อืม ก็เป็นสายแบบเลือดจ๋าๆนะ ไปเลยนะ อ่ะ ตัวต่อไปก็คือ Phoenix Man ใช่ไหม พลัง ยี่สิบห้า ล้าน เมื่อกี้อันนี้พลัง ยี่สิบหก ล้านนะ อันนี้ ยี่สิบหก ล้านเหมือนกัน พลังมันพอๆกันนะ ไม่มีตัวไหนโดดสักเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ยี่สิบห้า ล้าน เป็นพาร์ทสองบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือบวกที่เลือด อ่า พาร์ทสองบวกเม็ดอีกเม็ดหนึ่งที่เลือดนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นเลือดนะ กับ Phoenix Man แล้วก็จะใส่ชุด อันนี้ชุด เออ ชุดอะไรวะ มันชื่อชุดอะไรวะ ภาษาไทยเนี่ย ไอ้แม็กชีนเนี่ย เออ นั่นแหละนะครับ ชุดนี้ ก็คือไม่มีอะไรเป็นเลือดธรรมดา นะ อันนี้มีเลือด หกเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้คือย้ายมาจากแถวสามของชิ้นอื่นนะ เพราะว่าแถวแรกมันไม่มีเลือด หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นะครับ เลือดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ชุดก็ทั่วไป เลือด เลือดหมดเลยนะ แล้วก็ เอช พี สามแถว บล็อกหนึ่ง อันนี้ก็ เอช พี สามแถว แล้วก็อัตรา damage หนึ่งนะครับ อ่ะ ผมลืมให้ดูแผ่นที่ใส่ใช่ไหม ตั้งแต่ตัวนี้เลย อ่า แผ่นที่ใส่ก็จะเป็นแทงทะลุหมดเลย เห็นไหม แทงทะลุ ส่วนแผ่นอันเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ย คนเนี่ยก็จะใส่ชอบใส่แผ่นหัวใจ แต่แผ่นหัวใจมันบวกเลือดเนี่ย มันจริงๆอ่ะ มันก็ดีกว่านะ แต่ผมว่าแม่งพลังมันน้อยอ่ะ ของผมไม่เน้นเก่ง เน้นพลังเยอะ ผมก็จะใส่เป็นแผ่น แผ่นนี้นะครับ แผ่นที่ลดอัตราการติดคีเนี่ย ลดการติดคี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ผมจะใส่แผ่นนี้เกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มพลังเยอะ ได้เลือดด้วย แล้วก็เพิ่ม เพิ่มทำให้ตัวละครเรามันพลังเยอะ นะครับ เนี่ยก็จะเป็นเซตเนี่ยเกือบหมดเลย อ่ะ ดูราชาทะเลลึก เนี่ยเห็นไหม เป็นเซตนี้หมดเลย ส่วนตัวนี้อ่ะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเซตนี้หมดเลยนะครับ เวลาผมได้เลือกไอตัวแผ่นทักษะเนี่ย ผมก็จะเลือกแทงไม่แทงทะลุก็แผ่นอันเนี้ย ลืมว่าชื่อแผ่นอะไรนะครับ นั่นแหละ ก็จะเลือกอันนี้มาแล้วก็ทำเลเวลเจ็ดให้หมด นก นกได้ อัน อันนี้ไม่เหมือน อันนี้แผ่นต้าน ulti คือนกมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไง ก็ใส่มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นโกลิบาส โกลิบาสเนี่ย ผม part หนึ่ง part หนึ่งไม่ได้ถึง part สองที่ที่ไม่เอา part สองเพราะรู้สึกว่ามันเล่นได้ไม่นาน มันแบบ feel แบบ เหมือนเกียโลอะเข้ามาเก่งโคตร OP เลย แต่ว่าแป๊บๆมันก็จะตกเราเล่นได้ไม่นาน ผมก็เลยทำแค่ part หนึ่งพอ จริงๆ part หนึ่งก็แรงมากแล้วนะ แล้วก็ดูแล้วว่า part สอง ก็ไม่ได้น่าทำหมายถึงว่า มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มเลือดม่วงให้เพื่อนใช่ไหม ซึ่งบางทีอะส่วนใหญ่เวลาเราเล่นอะเราก็จะเล่นคู่กับตัวนะตัวราชาทะเลลึกอยู่แล้ว ซึ่งราชาทะเลลึกมันก็ได้เพิ่มเลือดม่วงจากการกัดกร่อนอยู่แล้ว มันจะเพิ่มเลือดม่วงตัวคอลัมน์เดียวกันอะแถวตรงกันอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ได้เพิ่มเลือดม่วงอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ไม่ได้ทำ part สองนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น part หนึ่งที่บวกหนึ่ง บอกว่าเป็น part หนึ่งทำ part หนึ่งแล้วก็บวกอันนี้ไปอีกเม็ดหนึ่งจะได้แบบแรงแรงแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เออโจมตีอยู่ที่สองล้านหกนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็ปกติเนาะ ตัวนี้ผมก็ใส่พลังไฟเหมือนกัน ถ้าเกิดเราต้องเอาความแรงมากๆจัดๆเนี่ย ผมจะใส่พลังไฟ เพราะว่าเอ่อ ตัวนี้นะครับ มันบอกว่า เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ all damage boost อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น damage boost สมมุติว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน boost damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามความเข้าใจนะ มันก็จะเพิ่มไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์คือมันเป็นเซตที่ทำให้โจมตีโคตรแรง เอาว่างั้นดีกว่า แล้วก็เพิ่มความไวไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นภาษาไทยอ่ะ ใครที่เล่นภาษาไทยคำเนี่ยมันจะเป็นคำว่ามันทำให้เราเข้าใจว่ามันลด damage มันทำให้เราเข้าใจว่าเหมือนจะถึก แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เซตพลังไฟเนี่ยทำให้โคตรตีแรง ตีโคตรแรงขึ้น ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอะแล้วมันก็จะยึดตามนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องแก้ความเข้าใจใหม่สำหรับคนที่อ่านภาษาไทยแล้วเข้าใจว่าเซตพลังไฟมันทำให้ ทำให้ถึกขึ้นอะเออ ไม่ใช่นะครับ ผมก็จะใส่เป็นหนึ่ง critical นะ แล้วก็สาม สาม attack อืม เป็น attack สามชิ้น เพราะว่าเราอยากให้กัดกร่อนแรง มันก็จะขึ้นอยู่กับ attack ใช่ไหม แล้วก็ระเบิดแรง ก็จะเป็น attack เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะใส่เป็นสาม speed สอง attack นะ ก็เอาความเร็วซะหน่อยนะ บางทีเราไม่ได้เล่นคู่กับตัวแบบ ตัว buff เร็วอะแล้วก็เอาตัวนี้เร็วซะหน่อยนะครับสาม cri สอง attack นะครับ แล้วก็เอ่อสาม damage rate ก็คืออัตราโบนัส แล้วก็หนึ่งลดลดอัตราลด damage อัตราโบนัส อะไรวะ อัตราลดอัตราลด damage อะเขาเรียกว่าอะไร เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ จริงๆ อยากหาตัว เอ่ออยากหาตัวแบบโบนัส damage เพิ่มขึ้นแต่มันหาไม่ได้ มันรียากก็เลย เออ เดี๋ยวมันก็ตกแล้วแหละ เดือนเดือนหน้าเมทนายเข้ามันก็ตกแหละ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออเอาแค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนแผ่นแผ่นนี้ผมจะไม่เหมือน ผมจะใส่คมดาบเลเวลแปดก็คือทุกตัวมันใส่แทงทะลุหมดเลยใช่ปะ คมดาบที่เหลือก็เอามารวมกันไว้แล้วก็อัพเป็นเลเวลแปด สามตัว เพราะว่าต้องการการโจมตีที่สูงมาก อ่าแล้วก็เป็นแผ่นหัวใจที่เอาแผ่นหัวใจเพราะว่ามันได้มี attack ด้วย เราอยากให้มันแบบกัดกร่อนแรงจริงๆ ระเบิดแรงจริง ๆ อย่างนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ประมาณ หก ตัวหลักเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เออ นะ ประมาณนี้ ตัวอื่นเดือนหน้าก็เดี๋ยวไว้เล่นเจอกันแทงท็อป หรือไม่ก็อาจจะเป็นหมาเฝ้าบ้านก็ดูกันไปตามสถานการณ์นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูส่วนอื่นๆ ไปดูส่วนอื่นๆของ ไอ ดี นะครับ อย่างแรกเลย อันนี้เลเวลเนาะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เต็ม กว่าจะขึ้นได้แต่ละขีดนี่คือแบบมหาโหดมากนะ ในการสะสมมันเนี่ยครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เต็ม น่าจะเท่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ เล่นกันมานานแล้วแหละ ก็น่าจะเต็มกันหมดแล้ว แล้วก็ เอ่อ ตัว อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า แผ่นรูนเนาะ แผ่นรูน ก็เลเวลสี่ เลเวลห้า อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ สี่ ห้า อันนี้มีแค่หกมั้งที่แผ่นเดียว ที่เป็นหก สี่ ห้า ประมาณนี้ สี่ ห้า อันนี้ก็ สี่ ห้า นะครับ ไม่มีอะไร ส่วนเทค เอ่อ กลยุทธ์ก็จะเป็นความเร็ว สาม ดาว มีอันนี้ อันนี้ผมแบบชอบมาก ก็คือแบบเพิ่มจิตลบ แปดร้อย จิตลบต่อ อันนี้ผมใส่อยู่ที่โซนฮีโร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี หนึ่ง ตัวในสมมติทีมเรา หก ตัว มีฮีโร่ สอง ตัวก็เพิ่มไปเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย จิตลบ เพราะว่า หนึ่ง ตัวเพิ่ม แปดร้อย เพิ่ม หนึ่งพันหกร้อย จิตลบก็คือ หนึ่งจุดหก ลูกไฟ ถ้าเกิดมี สาม ตัวก็คือ สอง สองจุดสี่ ลูกไฟ สองจุดสี่ สองจุดสี่ ลูกไฟก็คือ สองพันสี่ร้อย จิตลบ คือถ้าเกิดว่าใครที่สู้กับผมแล้วสังเกตว่าแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมลูกไฟมันดูเว่อร์ๆหน่อยอะไร คือเวอร์เยอะ เยอะกว่าคนชาวบ้านชาวเมืองก็ให้รู้ได้เลยว่า เนี่ย ใส่แผ่นนี้นะครับ มันเพิ่มเยอะมากเลยนะ ยิ่ง meta ต่อไปนี่คือต่อให้ไม่ใช้ ไม่ใช้ซอมบี้แมนที่เพิ่ม เอ่อ ที่เพิ่มลูกไฟอ่ะ ก็มีลูกไฟเยอะนะ เพราะว่าฮีโร่เกือบล้วนเลย meta ที่จะถึงอ่ะ เออ นะครับ ส่วน monster ก็คือใส่เป็นไล่ตี ต้องยังไงก็ต้องไล่ตีนะครับ เพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้เป็นโกลิบาส เล่นโกลิบาส เล่นราชาทะเล มันจะมีอาการแบบนี้ครับ พวกนี้แบบพอมันตายแล้วมันฟื้นมาแล้วมันไล่ตี อย่างเงี้ย เคยเห็นว่า น่าจะเห็นบ่อยนะ มันตายไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆนกชุบมาหรือเมลสกาชุบมาเงี้ย แล้วมันก็ไล่ตีอีกครั้ง ต้องใส่แผ่นพวกนี้นะครับ ที่ monster อันนี้แผ่น เอ่อ Duelist ก็คือมีเป็นกัด เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น combat อะ เป็นกัดอะ เออ แต่ก็มีค่อยๆหาครับ แต่ผมอะ เวลาผมใส่ผมจะเน้นตรงนี้ครับ เน้นให้มันเป็นแผ่นสีส้ม แล้วก็เป็นแผ่นตามสายเนี่ยให้ครบ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะได้ status เยอะมากๆ อย่างที่ผมบอกแล้วผมเน้นเป็นสายพลังเยอะ ไม่ได้เน้นสายแบบเล่นเก่ง เพราะฉะนั้นการที่เราทำตรงเนี้ยครบแปดแผ่นเนี่ย อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มพลังทีมเราขึ้นมาโคตรของโคตรโคตรโคตรเยอะนะครับ ถ้าเกิดทำยิ่งครบยิ่งเยอะเลยนะ อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ต่อสู้ก็จะเป็นสะท้อนเนาะ แล้วก็เป็นหยด อืม อันนี้ อันนี้ได้หาได้ครบอยู่ หาได้ครบอยู่ ถือว่าดี แล้วก็ไฮเทคเนาะ สายเทคนิคก็คือไม่ครบ แต่เน้นว่าให้มันเป็นเนี่ย เป็นสีส้มที่เป็นสายของมันเนี่ย ครบแปดแผ่น เออ แล้วก็เอสเปอร์สายพลังก็มีครบแค่แถวเดียวนะครับ แต่ก็เน้น แปด แผ่นเท่านี้ ทีนี้ก็เอ่อไปดู ดูบ้านหน่อย ดูบ้านดูคอต่างๆ ใช่ไหม เออทุกคนวันนี้ผมแบบมีเห็นมีคนโพสต์อะ ซึ่งมันก็จริงแล้วแหละ นี่ก็จะส่วนไหนก็จะเป็นเลเวลสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ ตัวพวกนี้อ่ะ อันนี้ก็สิบ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ สิบ สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ เออ ทุกคน ใครที่เอาลาคอราชาทะเลลึกเนี่ย ไปไว้ในส่วนโซนตรงเนี้ยให้เอาออกมาไว้หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าตอนเห็นวันนี้มีคนโพสต์ผมก็แบบ เฮ้ย เออ จริงด้วยว่ะ เราลืมดูไปเลย แต่ว่า พอมาดูเออ เราใส่อยู่แล้ว เราใส่คอทะเลลึก ราชาทะเลลึกไว้หน้าบ้านอยู่แล้ว เพราะมันจะมีตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ทุกคน all character shell rate บวก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น buff เดียวกับแทงท็อปผัก แทงท็อปผัก หรือว่าเมลซากาดหรือว่าเอ่อตัวโกเกสึร่างแรกที่แบบมันจะทำให้เพิ่มเม็ดเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มเม็ด gem เลือดม่วงอะนะครับ อันนี้เลเวลเลเวลสองได้ สามเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามได้ สามเปอร์เซ็นต์ เลเวล ตืดตืดตืดเลเวลแปดได้อีกสามเลเวลเก้าได้อีกสามใครที่ทำมาถึงเลเวลเก้าก็จะได้แบบเปอร์เซ็นต์เอ่ออัตราโล่เนี่ยอีก สาม สี่ สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ ใช่ไหม มันคือมันคือแบบเดียวกันใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าใช่นะ ลองดูซิ มันอยู่ที่ เมลสกาดมันอยู่ที่ อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ป่ะ นี่ไง เนี่ย เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ shell rate เห็นไหม มันคือคำว่า shell rate ก็คืออัตราโล่ มันคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ไอตัวคอราชาทะเลลึกไว้ข้างหน้าบ้านก็จะได้ เอ่อ เม็ด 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 gem เลือดม่วงไปอีกนะครับ ก็ลองดูนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะมารีวิว ไอ ดี รองของผมนะครับ ก็คืออุบะ เจ อาร์ นะ เป็น ไอ ดี รองชั่วคราวนะ เนี่ย เดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกที ใครที่ชอบหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาก็จะเข้ามาตอบนะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไม่รู้ตอนไหนหรอกแล้วแต่อารมณ์นะ แต่ก็ติดตามไว้ด้วยนะ
Taste of your own medicine.
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.